สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหา Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab นะคะน้องเฟิร์นจัดสีสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ปีใหม่ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้เลยนะคะ โอเคจ้านะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมในส่วนของคันนี้กันเลยนะคะ ย้ำสเปคกันให้ฟังนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota นะคะ Hilux Revo Smart Cab 2.4 Entry นะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ขายแค่ 389,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ปีใหม่เลขไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์แท้ 100%นะคะ ใครอยากได้สีนี้นะคะกำลังตามหาอยู่บอกเลยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นกระบะแคปอเนกประสงค์นะคะ ขับได้นะคะ บอกเลย 20-30 ปีนะคะ ก็ขับไปเลยแม่จ๋านะคะ สีไม่มีตอกแน่นอนนะคะ และในส่วนของรถของร้านเรานะคะ ผ่านการตรวจเช็คให้แล้วนะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะ ตัวกลางนะคะ ที่เราจ้างเข้ามานะคะ 274 จุดนะ บอกเลยว่าเกรด A 5 ดาวทั้งคันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวลูกค้าตามน้องเฟิร์นมาชมนะในส่วนของสภาพภายนอกและภายในรถกันเลยจ้า นี่ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับโครเมียมให้นะคะ โลโก้โครเมียมนะคะ สภาพบอกเลยว่า 99 บวกบวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผ่นโครเมียมนะคะ สภาพใหม่ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยขีดเลยนะคะพี่จ๋า นี่กระจังหน้าสีดำนะคะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ สวยแววเลยนะคะ และในส่วนของดวงไฟหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับความใสวิ้งวิ้งเลยนะคะ สภาพสีนะคะ บอกเลยว่าดูดีมากๆนะคะพี่จ๋าสีจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะนี่ สภาพสีบอกเลยว่าใหม่มากนะคะโคบกันให้ดูเลย คันนี้เหมือนได้มือหนึ่งป้ายแดงเลยนะคะ สภาพสวยเดิมมากนะคะ ดูดีอะนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ นี่ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะแม็กใหม่นะสภาพแม็กสภาพยังใหม่อยู่นะคะแม็กอลลอยเดิมๆจากโตโยต้านะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะแม็กซีดใหม่ๆอย่างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ ก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลยเนาะรุ่นนี้นะคะจะมีในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดกระจกมองข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกจะเป็นสีดำด้านเนาะ รายละเอียดรอบคันนะคะ แทบจะไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะคะพี่จ๋าคันนี้เก็บงานมาน้อยมากนะคะ ดูดีมากๆเลยจ้ะแม่จ๋านะคะสภาพสีบอกเลยว่าสวยงามกริบเลยนะคะ สภาพสีสวยกริบเลยแม่จ๋านะคะขอกันให้ชมเลยนะคะ เบ้ามือจับจะเป็นสีดำนะคะ จะเปิดมาดูภายในกันสักนิดนึงจ้ะแม่จ๋านะสำหรับภายในนะคะ ก็มาพร้อมกับสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะพี่จ๋าโครงสร้างเดิมแท้100%นะคะ รายละเอียดนะคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ สภาพยังดูดีมากๆเลยนะคะพี่จ๋านี่แผงประตูนะคะ สภาพเดิมโรงงานนะคะ อาจจะมืดนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากฝนตกเนาะนี่ แผงประตูเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวนงหัวน็อตนะคะ สภาพสวยมาก นี่ ซูมกันให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่จ๋า รับประกันเลยว่ารถของเรานะ สวยเดิมแท้100%ทุกคันนะพี่นะ ใหม่กว่านี้หาไม่ได้แล้วนะคะ เดิมๆโรงงานมาทั้งคันเลย แต่แม่จ๋านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ เม็ดอาร์คกันดีกว่านะคะขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คกันให้ชมสักนิดหนึ่งนะคะพี่ นี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยครบทุกจุดเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ เรียงสวยเลย นี่ เดิมๆจากโรงงานมาเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ ใครอยากได้ Smart Cab นะคะ สภาพเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบเลยนะคะ ท่านใดอยากจะได้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยคันนี้นะคะ ปีก็ใหม่ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เป็น Smart Cab นะคะ เปิดได้ 90 องศาเลยทีเดียวนะคะ เป็น Smart Cab เปิดได้ 90 องศาเลยนะคะ แผงประตูนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะแม่จ๋า นี่แผงประตู cab นะคะ ก็มาพร้อมกับความเดิมโรงงานเลยนะคะ สาย belt นะคะ ไม่มีรอยตำหนินะคะ สภาพใหม่กริบ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ นี่ รอยขันรอยถอดไม่มีเลยนะคะ ใหม่กว่านี้ต้องไปเอาป้ายแดงเลยแม่จ๋านะคะ ใหม่กว่านี้หาไม่ได้แล้วเนาะ สภาพดูดีนะคะ ทุกอนูขุมขุนเลยนะ ถ้าเป็นคนนะ ก็คือเปรียบเทียบว่า สวยจรดศีรษะจนถึงเท้าเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยครบทุกจุดนะคะ หลังคงหลังคานะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเบียดเสียดมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะแม่จ๋า นี่อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์นะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยจ้า นี่ แม็กไลเนอร์ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าสวยงามกริบเลยนะคะ สภาพใสวิ้งนะคะ ล้อหลังนะคะ มาพร้อมกับดอกยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางแม็กซีดใหม่อย่างดีนะคะ เป็นในส่วนของล้อแม็กอลลอยเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ สภาพบอกเลยว่าใช้ไปจากที่10 ปีก็ยังขับได้นะคะ นี่ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็ติดให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้ตัว Z Edition มาด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูบั้นท้ายกันหน่อยนะจ๊ะ สำหรับบั้นท้ายนะคะ มาพร้อมกับความเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการต่อไม่มีการตกแต่งมาแต่อย่างใดนะคะ สวยๆเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ บอกเลยว่ารถกระบะแคปของน้องเฟิร์นนะคะ ไม่มีติดแก๊สนะคะ ไม่มี remap มาอย่างแน่นอนนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่เบ้ามือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ โลโก้ไม่มีรอยสนิมนะจ๊ะ สภาพยังใหม่กริบนะคะรีโว สวยๆเลยนะคะ ดวงไฟหลัง นี่ไฟเบรกก็สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ไฟหลังใหม่กริบนะคะ สีสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของโครงสร้างให้ลูกค้าดูกันนิดนึงนะคะ เปิดของโครงสร้างให้ลูกค้าดูกันสักนิดนึงนะจ๊ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ ฝากระโปรงหลังนะคะ หรือว่าใครเรียกว่าเป็นบานท้ายนะคะ ก็สามารถเรียกได้นะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของ สภาพสวยเดิมโรงงานมาเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ 5 ดาวเกรด A ทุกคันเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะจ๊ะ โครงสร้างต่างๆนะคะ ใหม่กริบเลยนะคะ นี่ ฝากระโปรงหลังบอกเลยว่ามาพร้อมกับความ แข็งแรงทนทานนะคะ จากป้ายแดงเลยนะคะ สภาพไม่มีตำหนิเลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานคือมีน้อยมากนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์คันนี้นะจ๊ะ สวยมากเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ แม็กองแม็กอาร์คนะคะพี่จ๋าอยู่สวยมาก นี่ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ ดูได้เลย บอกเลยว่าซูมกันให้เห็นชัดๆเหมือนลูกค้ามาดูรถเองนะคะ ซูมกันให้เห็นชัดๆเหมือนลูกค้ามาดูรถเองนะคะพี่จ๋ามั่นใจเชื่อถือได้แน่นอนนะคะ ของน้องเฟิร์นนะคะ รถไม่มีย้อมแมวมาอย่างแน่นอนนะคะ รถที่สวยรถที่ดีรถที่มีคุณภาพนะคะ ต้องแบบนี้เลยนะคะ รถที่สวยรถที่ดีรถที่มีคุณภาพนะ ต้องไม่มีนะตำหนิติเตียนนะคะพี่จ๋า ของเราเกรด A 5 ดาวทุกคันนะ เทียบเท่ามือหนึ่งป้ายแดงนะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันแบบละเอียดนะคะพี่ นี่ ภาพรวมฝั่งนี้นะคะ สภาพสีคือดูดีมากนะคะ แวววับเลยนะคะ แวววับพี่น้องนะสวยอย่างแรง สำหรับด้านนี้นะคะด้านฝั่งคนขับนะคะ เราเดินทางมาจนถึงด้านคนขับแล้วนะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างนะคะ ก็สภาพกระจกนะคะ 99 บวกบวกเลยนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ โลโก้ไฮรักนะคะ ไม่มีรอยสนิมนะในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ เดิมๆโรงงานนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ผ่านตัวจับนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะจ๊ะ นี่ สภาพดูดีมากอะแม่จ๋าใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆนะคะ นี่แผงประตูนะคะ เดิมๆมาโรงงานเลยจ้ะแม่จ๋านะรับประกันเลยว่า สวยแท้แน่นอนนะคะ พี่คันนี้ รับประกันว่าสวยเดิมแท้แน่นอนนะคะ อาจจะมืดนิดหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่จ๋าอาจจะมืดนิดหน่อยเนาะขออนุญาตเปิดไฟ ให้ลูกค้าดูรถกันนิดหน่อยนะคะ ภายในนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ยสามารถคอมเมนต์มาแจ้งกันได้นะคะฝนตกบ้านไหมคะบ้านลูกค้าฝนตกกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ นี่ เม็ดอาร์คเรียงสวยมากคันนี้นะคะ เหมือนได้มือหนึ่งเลยแม่จ๋า เหมือนได้มือหนึ่งเลยอะเม็ดอาร์คสวยเหรียงสวยเหรียงวะเรียงสวยมากนะคะ นี่สวยกว่านี้หาไม่ได้เลยแม่จ๋าปี21นะเลขไมล์60,000ขายแค่389,000เท่านั้นนะแม่จ๋าบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ สวยเดิมแท้100%ขนาดนี้ เป็นของคุณนะคะ รถสวยขนาดนี้เป็นของคุณแล้วนะคะพี่จ๋า นี่รายละเอียดโครงสร้างต่างๆนะคะสติกเกอร์นะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะรอยไขควงไม่มีเลยนะคะ สภาพสวยกริบเลยนะคะพี่จ๋า ตัวยางไม่มีชำรุดเลยนะคะ นี่ เปิดแคปได้90องศาเช่นเดียวกันนะคะพี่จ๋า นี่เม็ดอาร์คต่างๆนะคะสภาพดูดีนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะ ดูดีมากนะคะใหม่กริบเลยนะคะโครงสร้างต่างๆคือ detail ดีนะคะ body ภายในกว้างนะคะพี่จ๋า โอ้โหคันนี้บอกเลยว่าหาที่ติไม่มีเลยอะ หาจุดจับยากมากอะ หาจุดผิดยากมากคันนี้ เรียกได้ว่า ครบเครื่องครบจบในคันเดียวนะคะความใหม่ความปังความทันสมัยความคุ้มค่านะคะ Toyota Revo กินขาดเลยแม่จ๋าเดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในรถกันบ้างดีกว่านะคะคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction อ่ะขออภัยค่ะเป็นพวงมาลัยเดิมๆโรงงานนะคะพี่จ๋านี่ เปิดเลขไมล์กันให้ดูหน่อย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 68,850 กิโลเมตรนะคะรับประกันเลขไมล์แท้ 100% นะคะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะระบบสัมผัสยังดูดีอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตให้ดูกันนะคะ ระบบสัมผัสต่างๆนะคะยังทำงานได้ปกตินะคะเครื่องเสียงต่างๆนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะฟังวิทยุก็ได้หรือว่าเสียบสาย USB ก็ได้นะคะนี่เสียบ iPad ได้ครบเลยนะคะพี่จ๋านี่เชื่อมต่อกับมือถือนะคะ รองรับบลูทูธนะคะพี่จ๋าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะสำหรับ Revo ปี 2021 นี้นะคะ บอกเลยว่าหน้าจอทัชสกรีนนะคะ บอกเลยว่าโดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะสำหรับ Revo นะคะสวยงาม เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ น้องเปรี้ยวนะคะ ลื่นลงนะคะ เอ็นดูมากนะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะท่านผู้ชม เพื่อลื่นนะ เอ็นดูนะคะ น้องเปรี้ยวถ่ายคลิปอยู่นะคะ ลื่นลงนะคะ เกือบได้ เหลือแต่ชื่อ เกือบเหลือแต่ชื่อนะคะ ลื่นเนาะ เอ็นดูแล้ว ประจารถเหรอ พี่เปรี้ยว
พี่ลงจานหรอ
นี่ก็ว่าพี่เปรี้ยวลงไปนั่ง นี่ก็ว่าพี่เปรี้ยวลงไปนั่งทำไรวะ เก็บเอวเลย
ช้ำมันเลย
โอ้แรงอะ
ยังพี่ลงจานหรอ
ลมทันไหมอะ หนังอยู่เหรอถึงจับน้องตีลงเหรอ ถึงลื่น
กลับหลัดเลย
พี่เปรี้ยว
เวนจริง
หาจริง เก็บเอวไปแล้วนะ
นี่ช่วงว่าเราไปเลยตามแค่ไหน
เออ เฮ้ย ลื่นๆนะ
โอ้แล้วไม่เจ็บปลัดแต่ตรงไม่เจ็บปลัดจานนี้นะ ปลัดมาชาดู
โอ้พี่เปรี้ยว ทำไม่ดีอะลื่นๆเนี่ย ปืนมันลื่นกันเลย
เบื่อนี่
เออ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวเกือบได้เหลือแต่ชื่อนะคะพี่ๆนะ
ไม่ใช่คนเยอะ
เดี๋ยวไปตัดลม ก็เร็วทุกคนที่เยอะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะพี่จ๋านี่ สำหรับภาพรวมนะคะ ก็มาพร้อมกับความใหม่ความทันสมัยนะคะพี่จ๋าคันนี้บอกได้เลยว่ารับประกันว่าสวยเดิมแท้ 100% แน่นอนนะคะ ท่านใดที่อยากจะได้นะคะ รีบจัดรีบจองกันมาได้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะคันนี้ เอาละค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้คันนี้แล้วนะคะ ต้องขออนุญาตย้ำสเปคกันให้ฟังอีกครั้งนะคะ จะเป็นในส่วนของ Toyota Hilux Revo นะคะ Smart Cab 2.4 Entry นะคะ เป็นในส่วนของตัว Z Edition นะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ขาย 389,000 นะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นนะคะ 7,000 กว่าบาท ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ใครที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ท่านใดสนใจแล้วนะคะ โทรมาทางเบอร์ 0834302688 ได้เลยนะคะ หากผิดพลาดประการใดน้องเฟิร์นต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ใครที่สนใจคลิปนี้นะคะ ชื่นชอบน้องเฟิร์นเอ็นดูน้องเฟิร์นนะคะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ